เพื่อความอยู่รอด ข้าฆ่าคนทุกครั้ง เพื่อที่จะอยู่รอดต่อไป ข้าทำแบบนี้ มันผิดตรงไหนล่ะ
คุณชายเก่าต้องรู้ว่า ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ที่ท่านฆ่าชีวิตคนอื่น ก็คือผิด
ข้าไม่ผิด ที่ข้าฆ่าพวกเขาเพราะถ้าพวกเขาไม่ตายข้าก็ต้องตาย คนที่ถูกฆ่าข้า เพราะมันสมควรตายพวกมันสมควรตายทุกคนเจ้าเข้าใจไหม
ฮะ
พระเยซู โปรดคุ้มครองผู้ที่ทุกข์ทรมาน ได้ดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยด้วยเถิด
คุณชายเก่ามีอะไรเหรอ
เปล่า เมื่อกี้ ข้านึกถึงน้องสาว
พระเยซู โปรดคุ้มครองแพะที่หลงทางตัวนี้ ให้เขาสำนึกตัวโดยเร็ว
กินสิ
วางแบบนี้อ่ะ
โอ้ย
อ้าว
พี่สาม
ฮะ
คิดจะอู้งานอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยข้าเหนื่อยมาทั้งวันขอพักหน่อยไม่ได้หรือไง ฮะ ตอนนี้เจ้าเป็นเถ้าแก่ ไม่เห็นข้าเป็นเพื่อนแล้วเหรอ
อย่าพูดแบบนี้ได้ไหม ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าข้าน่ะไม่ใช่เถ้าแก่
เจ้าไม่ใช่เถ้าแก่ ร้านนี้เป็นของพ่อเจ้าวันหน้าร้านนี้ต้องเป็นของเจ้าอยู่ดี นี่เป็นเถ้าแก่แล้วอย่าลืมเพื่อนคนนี้ล่ะ
รอข้าเป็นเถ้าแก่ก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ
เฮ้ยพี่สามมา
พี่สามมานี่เร็วเร็ว
ข้าไปทำงานก่อนนะ มีอะไรเหรอ
พี่สามเราเห็นว่าทางโน้นมีบ่อนเพิ่งเปิดใหม่ด้วย
นี่ เราเข้าไปได้เหรอ
โถ่เอ้ยไม่ลองจะรู้ได้ไง พี่ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วไม่คันมือเหรอ
เฮ้ยคันมือมากเลยงั้นพวกเจ้าไปรอข้าก่อนนะข้าจะไปเปลี่ยนชุด
เร็วๆหน่อยนะ
อย่าบอกคนอื่นนะ
ได้เราไปก่อนนะ <laughs>
ไป
นี่พ่อบ้านอี
อ๋อ
หอจันเซิงของพวกท่านมีชื่อเสียงโด่งดังแต่หนี้สินก้อนนี้ทวงเวลาไปหลายเดือนแล้วแล้วจะให้ข้าทำยังไง
เฮ้ย ข้ารู้ เราขอผ่อนผันนี่ตลอดทำให้ท่านลำบากใจมาก แต่ท่านก็รู้นิสัยของนายข้าดี เขาไม่ยอมเก็บค่ารักษากับคนจนแม้แต่แดงเดียว พอนานๆเข้า เงินทุนของเราก็หมุนไม่ทัน แต่ข้าจะพยายามหาวิธีใช้หนี้สินให้ท่านให้เร็วที่สุด
เฮ้ยพ่อบ้านอีพวกเราทุกคนต่างก็เคารพท่านหมอเหลียงที่จริงข้าก็ไม่อยากมาทวงหนี้หรอกแต่ท่านต้องรู้ว่าข้าเป็นนายหน้ามันลำบากใจนะ
เฮ้ยข้าเข้าใจข้าเข้าใจ นี่ งั้นเอางี้นะ รอให้ข้าหาเงินได้แล้วข้าจะไปหาท่านเอง
ก็ได้งั้นตกลงตามนี้
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณ
อืม
งั้น ข้าไม่ส่งนะ
อาชาย
อ๋อนายท่านตรวจคนไข้หมดแล้วเหรอ
อืม นั่นเราเฉิงไม่ใช่เหรอก็มาทำอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกเมื่อกี้เขาผ่านมาพอดีก็เลยแวะมาคุยกับข้า
อ๋อ
นายท่าน มีอะไรอยากให้ข้าไปทำอีกไหม
ไม่มีหรอก เดี๋ยวป้าไปข้างบ้านจะมารักษาอย่าเก็บเงินเขานะ
นี่คือ ท่านไม่เก็บเงินอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย สามีแกป่วยตายมาเป็นปีและไม่มีงานทำจะเอาเงินมาจากไหนช่วยเขาหน่อยเถอะนะ
ทราบแล้วครับ
ถ้างั้นข้าเข้าไปก่อนนะ เข้ามาแล้วไปเรียกข้าก็ได้กัน
ครับท่านไปเถอะ
มาเลยเข้ามาเลยเจอเข้ามาเลยข้างในรวยข้างในรับรองว่ารวยแน่รวยแน่
เชิญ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 ครับเชิญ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 เลยครับ รวย
ใช่แล้วพี่สามดูสิเพิ่งเปิดใหม่เลยอ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยข้างในรวย
เราเข้าไปได้จริงนะพี่สามอย่าใจสอไปหน่อยเลยข้าเหรอใจสอข้าเป็นห่วงพวกเจ้าต่างหากเล่าพวกเจ้าลืมเรื่องที่เกิดขึ้นคราวก่อนแล้วเหรอเราถูกคนตามทวงหนี้ทุกวันเลย
ตอนนี้ก็ไม่มีใครทวงแล้วนี่เข้าเหอะไป
นั่นสิเข้าไปเถอะ
ไอ้นี่มันจะอยากรวยเหรอ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว
งั้นเข้ามาเลยเข้ามาเลยผู้ชายเก่า จะทำแบบนี้มันผิดกติกานะ
ข้าไม่รู้เรื่องกติกา พวกเจ้าอยากพูดอะไรก็พูดมาเลย
เจ้าไม่พูดสักคำ มาเปิดบ่อนใหญ่ในถิ่นของเราหมายความว่ายังไง ต่อไปเราจะหากินยังไงกันล่ะ
ไอ้น้อง ข้าจำเจ้าได้ เจ้าเป็นลูกน้องของนายท่านหลงไม่ใช่เหรอ
อืม
ฮะ อยู่ดีๆเจ้ารวยมาจากไหน แต่ว่าต่อให้เป็นเมื่อก่อน หลงจินเซิงยังต้องไว้หน้าเราจริงว่าที่เจ้าทำแบบนี้เท่ากับไม่ไว้หน้าเราชัดๆ
เออ เออ
จำไว้ให้ดี ข้าไม่ใช่หลงจินเซิ่ง ข้าเปิดบ่อนไปแล้ว มีปัญหาอะไรไหม
เอางี้ละกันแบ่งรายได้ของเจ้าให้กับเราครึ่งหนึ่ง
ทำไม เสียดายเหรอ <laughs> จะบอกให้นะ ถ้าเจ้าไม่แบ่งผลประโยชน์ให้เราเจ้าก็อย่าหวังว่าจะหากินในฝอซาน
เอาเฮ้ย แตกเลยอ่ะเลือดอ่ะเลือด
อย่าเข้ามานะเจ้า
ไอ้พวกสถุน พูดถึงใครไม่พูดกลับพูดถึงหลงจินเซิ่ง
เปิดประตูทีแล้วเปิดประตูให้หน่อยแล้ว
ผู้ชาย
เอากระสอบมาใส่ศพพวกมันโยนทิ้งข้างนอก
ครับ
คุณชาย ข้าเห็นไล่สายกับพวกอยู่ในบ่อน
ก็จะเปลี่ยนชุดไปรอข้างนอก
ครับ
สูงสูงสูง
สูงสูงสูง
ไปแล้วไปแล้วนั่นไง
สูงเย้โอ้โห
สูง เย้
จ่ายมาจ่ายมา
พี่สามเรากลับกันเถอะได้มาเยอะแล้วนะ
เฮ้ยโชคกำลังมาอย่าเพิ่งกลับสิ
ใช่แล้วพี่สามพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่เราเล่นนานไม่ได้ถ้าท่านหมอเหลียงรู้เข้าเราตาย
เอา
โอ้ยอย่ามากวนข้าเที่ยวนี้ข้าต้องเล่นให้สะใจสูงสูงไปเลยไปเลย
แน่ ฮะ ฮะ
ลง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 
สูงสูง
โอ้โห
เย้
ได้อีกแล้ว
มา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 แทงต่อแทงต่อแทงต่อ
พี่สามบอกให้ไปก็ไม่เชื่อแล้วเป็นไงล่ะเสียหมดตัวเลย
ยังจะมาพูดอีกก็เพราะพวกเจ้านั่นแหละกวนใจข้าตลอดถึงได้เสียหมดตัว
ต่อไปไม่มาแล้ว
หุบปากนะ
เอ๊ะพี่สามดูสิ
อ๋อเจ้านี่เองเหรอ เจ้ายังจำข้าได้เหรอ โอ้โหเห็นเจ้าแต่งตัวแบบนี้คงจะรวยแล้วสิคิดจะหาเรื่องเราเหรอ เรื่องในอดีตข้าลืมไปหมดแล้ว ได้ยินว่าพวกเจ้ามาเล่นในบ่อนข้า ข้าก็เลยมาทักทายพวกเจ้า ว่าไงนะ บ่อนนี้เป็นของเจ้าเหรอ เฮ้ยดูไม่ออกเลยนะเขารวยแล้วจริงๆอะแค่กิจการเล็กๆต่อไปอยากให้ข้าช่วยก็บอกได้เลย โดยเฉพาะเรื่องเงิน มา ต้อนรับพวกเขาให้ดีๆล่ะ
ครับคุณชาย
เล่นให้สนุกนะ
ขอบคุณพี่เกา
อย่าเรียกพี่เกาเรียกคุณชายเกาขอบคุณคุณชายเกา
ขอบคุณคุณชายเกา
พี่ชายคือว่าเราอยากจะยืมเงินหน่อย
เรื่องเงินไม่มีปัญหาจัดให้ตามมาเลยไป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 
ไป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  บอกพี่น้อง ให้พวกเขาเล่นได้ไปก่อน แล้วจากนั้นข้าจะให้พวกเขาเสียหมดตัวจนกว่าเขาจะมาหาข้า เข้าใจไหม
ทราบแล้วครับ
อ๋อ
นี่มันอะไรกัน บัญชีมั่วไปหมดเลย
พ่อ วันนี้ทำไมพ่อตื่นแต่เช้าเลย
เฮ้ยพ่อกำลังคิดบัญชีอยู่กลุ้มใจจริงๆนี่ทำไมไม่นอนต่อล่ะ
คือข้านอนไม่หลับ
งั้นก็ไปดูในครัวว่าต้องสั่งของมาเพิ่มไหม แล้วก็รีบมาบอกพ่อ
ครับ
ดูอะไรอยู่แล้วรีบไปจัดการสิ
อ๋อ ครับ
โอ้ย
พี่สาม
ฮะ มีอะไรอ่ะ
มานี่หน่อยสิ รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
วันนี้ก็ตื่นสาย
ตื่นสายเหรอ แล้วเมื่อวานเจ้าหายไปไหน
เมื่อวาน เข้าไปหาฉีหนานกับฉีเป่ยอ่ะ
เจ้าพูดโกหกอีกแล้วเจ้าไปเล่นพนันแน่เลย
เฮ้ยเล่นอะไรกัน ใครว่าข้าเล่นน่ะแค่ไปเสี่ยงโชคเท่านั้นเอง
เจ้าเพิ่งมาทำงานในร้านข้าไม่นานไปเล่นพนันอีกแล้วเหรอ
นี่เต้าหู้เจ้าพูดพอหรือยัง เราคบเป็นเพื่อนมาตั้งนานพูดกับข้าแบบนี้เหรอ
ข้าคุยด้วยเหตุผลกับเจ้านะ
คุยเหตุผลเหตุผลอะไร อ๋อ ตอนนี้เป็นเถ้าแก่แล้ว ไม่เห็นข้าเป็นเพื่อนแล้วใช่ไหม
ถ้าเจ้าพูดเหลวไหลอีกข้าจะไปบอกพ่อข้า
ไปเลยไปสิข้าไม่อยากทำแล้ว
นี่ ดู ไม่ทำก็ไม่ต้องทำ เชื่อ พี่สามเมื่อกี้เต้าหู้พูดกับพี่แบบนี้จริงเหรอ
ใช่สิน่าโมโหจริงๆตอนที่คุณชายปีอยู่ก็ไม่เคยใช้เหลียงจันมาข่มพวกเรา เขากลับพูดแบบนี้กับข้า คิดว่าข้าเป็นใครเขาก็เลยบอกว่าลาออกไม่ทำแล้ว พี่สามข้าคิดว่าเขาพูดแบบนั้นมันเกินไปจริงๆแต่ว่าถ้าพี่ไม่ทำงานกับเขาไม่กลัวล่วงเกินหัวหน้าเชอเหรอเฮ้ยทำไมต้องกลัวล่ะฮะ ขอให้วันนี้ข้าเล่นได้เยอะๆต่อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตอนนี้ข้ามีเวลาเหลือเฟือไปหาเงินจากบ่อนดีกว่านะ
โอ้จริงด้วยพี่สามเมื่อวานพี่ดวงดีมากได้มาเยอะใช่ไหม
นั่นสิพี่สามก็ได้มาเยอะนี่ฉะนั้นวันนี้เราต้องเล่นให้หนัก
วันนี้ต้องเล่นให้หนัก
เอาเลยพี่
ไป เชิญดูตามสบายนะครับ
ครับ
เป็นไงบรรยากาศดีไหม
ก็ดีอะนะแต่เก่าไปหน่อย
อะโถเอ้ยเปิดกิจการมาตั้งนานจะไม่เก่าได้ยังไง ถ้าท่านยอมเสียเงินตกแต่งนิดหน่อยมันก็ดีอยู่นะครับ
อืม เอางี้นะ
ฮะ
ข้าจะกลับไปปรึกษาเถ้าแก่ค่อยเสนอราคากับท่านนะ
อ๋อดีดีงั้นรบกวนด้วยนะครับ
เอาละ ขอตัวกลับก่อนนะ
อ๋อครับครับข้าไปส่งนะครับ
อ๋อไม่ต้องไม่
อ๋อ
เป็นไรไม่
อ๋อครับ ค่อยๆเดินนะครับ ข้าจะรอคำตอบ
พ่อ พ่อ
ฮะ
พ่อคิดจะขายเลิกโขฝูทำไมไม่บอกข้าก่อน
เฮ้ยนี่ เจ้าอย่ามายุ่งนะ พ่อทำอะไรมีเหตุผลของตัวเอง เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เองนะ ไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ยโถ่เอ้ย เฮ้ย พ่อ
หืม มีอะไรเหรอ
ข้าดูบัญชีแล้ว
หืม ว่าไงนะ
ข้าดูบัญชีของหอจันเซิงแล้ว
แล้วยังไงล่ะ
ข้ารู้ว่า1 ปีที่ผ่านมา ค่าใช้จ่ายในหอจันเซิงมาจากเลิกโคฝูของเราทั้งหมด และข้าก็ยังรู้อีกว่าเพื่อใช้หนี้แทนหอจันเซิงพ่อคิดจะขายเลิกโคฝู
เฮ้ย ใช่
พ่อ ทำไมท่านต้องทำแบบนี้ หอจันเซิงขาดทุนนั่นเป็นเรื่องของนายท่านไม่เกี่ยวกับเรานะ
นี่ เต้าหู พ่อบอกเจ้าไปตั้งกี่ครั้งแล้ว
ไม่มีตระกูลเหลียงก็ไม่มีพวกเรา พ่อ ถึงแม้ว่าตระกูลเหลียงเคยช่วยเหลือเรา แต่ว่าพ่อกับท่านปู่ปรนนิบัติพวกเขามาหลายปีถือว่าใช้หนี้บุญคุณหมดแล้ว อีกอย่างตอนนี้เลิกโขฝูของเรา หาเงินได้มากกว่าหอจันเซิง แล้วทำไมพ่อยังต้องไปยุ่งเรื่องของนายท่านอีก
พอแล้ว นี่เต้าหู้ ทำไมเจ้าไร้น้ำใจแบบนี้ ฮะ ไม่ให้พ่อยุ่งเรื่องของนายท่าน เจ้าทำเพื่อเลิกโคฝู จะไม่คำนึงถึงบุญคุณที่นายท่านมีต่อเราเหรอ
แต่ว่า เลิกโคฝูเป็นหยาดเหงื่อของครอบครัวเรา มันไม่เกี่ยวกับหอจันเซิงและไม่เกี่ยวข้องกับเหลียงจัน
เฮ้ยเจ้าลูกบ้า เจ้าฟังให้ดีนะ เรื่องที่พ่อตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง อยู่ในโลกนี้ ไม่มีเลิกโคฝูได้ แต่ไม่มีหอจันเสริมไม่ได้เด็ดขาด
พ่อ ข้าผิดหวังในตัวท่านจริงๆ
พ่อ พ่อ
เอ๊ะเต้าหู้มีอะไรเหรอ
พ่อแม่ข้าป่วยหนักมากเลยพ่อรีบกลับไปดูเขาหน่อยสิ
นี่คือ นี่เต้าหู้ได้เลิกไหว้บรรพบุรุษแล้วเจ้ากลับไปก่อนเดี๋ยวพ่อตามไปนะ
แต่ว่าพ่อ
เชื่อฟังพ่อนะนี่เชื่อฟังพ่อกลับไปก่อนกลับไปก่อนนะนี่ทุกท่านถึงเวลาเซ่นไหว้บรรพบุรุษแล้วเชิญทุกท่านตามข้ามามาตามข้ามา
พ่อ พ่อ
เชิญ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 
เชิญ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 
แม่ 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 แม่อย่าตายนะ แม่ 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 แม่
เต้าหู้ เต้าหู้เสี่ยวมันโถ รีบเปิดประตูสิ เปิดประตู
ข้าไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
เปิดประตูสิเต้าหู้เต้าหู้
ไม่เปิดข้าไม่เปิด ไม่ต้องเรียกข้าแล้วข้าไม่เปิดแล้วข้าไม่เปิด
เต้าหู้
ไม่เปิด
เต้าหู้เปิดประตู
ข้าไม่เปิดแล้ว
เต้าหู้เปิดประตูสิ
ข้าไม่เปิด ไม่เปิด ข้าไม่เปิด ไม่เปิด ข้าไม่เปิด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  ไม่เปิด ข้าไม่เปิด
อยู่ในโลกนี้ ไม่มีเลิกเคอร์ฟูได้แต่ไม่มีหอจันเซิงไม่ได้เด็ดขาด
แม่ แม่เป็นอะไรเจ็บมากเหรอ พี่ใหญ่พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่อยังไม่กลับมา แม่ แม่ป่วยหนักขนาดนี้ ทำไม พ่อยังไม่กลับมาดูแม่ เพราะว่า วันนี้หอจันเซิง เซ่นไหว้บรรพบุรุษ พ่อเจ้ามีงานต้องทำเยอะแยะ รอเขาเสร็จงานแล้วเขาก็กลับมาเองนั่นแหละ แม่ เขาไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไม เราต้องปรนนิบัตินายท่านตลอด นั่นก็เพราะว่าตระกูลเหลียงมีพระคุณต่อเรา งั้นบุญคุณนี้เราต้องชดใช้ไปอีกนานแค่ไหน
อืม อืม
แม่คิดว่าถ้าให้พ่อข้าเลือก นายท่าน มีความสำคัญกว่าหรือว่าพวกเราสำคัญกว่า
พ่อ ในเมื่อพ่อไม่เห็นพวกเรามีความสำคัญ งั้นข้าอยู่ต่อไป ก็ไม่มีความหมาย พ่อ ข้าขอโทษนะ
เต้าหู้ เต้าหู้ พ่อขอโทษนะ
นี่คือเงินสดนับดูก่อน
โถ่เอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องนับหรอกครบจำนวนอยู่แล้ว
รอผมกลับไปคุยรายละเอียดกับเถ้าแก่ของผมก่อนแล้วค่อยมาหาท่าน
อ๋อก็ได้ข้าจะรอนะ
<laughs> ได้
<laughs> เออ
อ๋อจริงสิ
หืม
เถ้าแก่ของผมมีเงื่อนไขข้อหนึ่ง
อ๋อเชิญพูดมาเลย
เถ้าแก่บอกว่าตอนส่งมอบที่นี่ต้องเหมือนกันทุกอย่าง โต๊ะเก้าอี้ต้องอยู่ครบเข้าใจยัง
อ๋อ <laughs> เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกเอ๊ะ